สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาผัดหอยลายนะคะ เราใส่อะไรไปบ้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะ เราใส่ ใส่พริกแกงนะคะหนึ่งพริกแกงนะคะ ไปซื้อตามท้องตลาดก็ได้พริกแกง แล้วก็น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ ถ้าเราจะทำจะตำเองก็ ข่าตะไคร้นะคะกับพริกนะคะ ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ เราก็คั่วไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแก๊สนะคะ เพื่อที่จะเข้าสุกกันนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะมาผัดนะคะ หอยลายนะคะ ให้เขาร้อนขึ้นมานะคะ เปิดไฟอ่อน เปิดไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำพริกเผาไปนะคะ กับพริกน้ำพริกเผากับพริกแกงนะคะ แล้วเรามาชิมรสดูนะคะว่า ดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ วัตถุดิบก็มีหอยนะคะ แล้วก็มี โหระพา มีพริกแกงนะคะ ซื้อเป็นได้ที่ท้องตลาดนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผานะคะ ใส่ไปแล้วคั่วไปแล้วก็เอาหอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราจะคั่วให้ให้ ปากของหอยเนี่ยนะคะเขาเปิดนะคะ หอยลายนะคะ หอยลาย เปิดฝามาแล้วลองลองลองชิมดูนะคะ รสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ชิมรสชาตินะคะ อร่อยค่ะ เติมน้ำตาลหน่อยนึงนะคะกำลังกิน เดี๋ยวเราจะเปิดปิดนี่นะคะ ถ้าชอบกินน้ำเนี่ยนะคะ เติมลงไปนะคะ เติมลงไปเลย เติมน้ำตาลไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ ค่ะน้ำปลา ค่ะเติมลงไปเลยค่ะ ใช้ ไม่ให้เขาไหม้นะคะ มันจะมีกลิ่น ไฟเขาแรงไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาแค่นี้เลยจ้า ให้เขาร้อนๆนะคะเขาเดือด ให้น้ำร้อนจนปาก ปากหอยนี่นะคะเขาก็จะจะอ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรา ผัดเฉพาะพอกินนะคะ ค่ะผัดเฉพาะพอกินจ้ะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะใส่น้ำมันไปนิดเดียว ใส่น้ำมันไปหน่อยนึงนะคะอย่าเยอะ เพราะว่าน้ำมันมันก็จะทำให้เราเอียนนะ มันจะแบบว่าทำให้ ความมันนะคะไปอุดตันได้เนาะ เติมน้ำไปอีกสักนิดนึงนะคะ ค่ะเพิ่มไปนะคะ นะคะเพื่อที่จะให้หอย เขาอ้าอ้านะคะ เดี๋ยวเตรียมจานเลยจ้ะ นะคะให้อ้าหมดความร้อนเนี่ยเขาจะ หอยเขาจะเปิดนะคะเปิดตัวให้เห็นเนื้อข้างในหอยนะคะ ยิ่งยิ่งนานยิ่งดีนะคะ ค่ะลูกน้ำตรงนี้นะคะ เพื่อให้น้ำก็แห้งอีกครั้งหนึ่งแล้วเราค่อยใส่ผักโหระพาลงไปจ้ะ เห็นไหมคะคืนตัวออกแล้วนะคะเขาจะร่อนออกแล้วนะคะ ให้น้ำดื่มนิดนึงค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะเวลา เราซื้อของมาแล้วเราก็ทำอุปกรณ์แล้วก็แช่ในตู้เย็นเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เวลาเราจะทำนะคะมันก็จะง่ายนะคะจากคนถ้าทำงานข้างนอกส่วนมากปัจจุบันจะทำงานที่บ้านกันเยอะแล้วนะคะ ทำออนไลน์บ้างทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ค่อยออกข้างนอกแต่ก่อนออกข้างนอกขึ้นรถเมล์ติดมากเลยนะคะช่วงนี้ก็ ทำงานที่บ้านกันเยอะนะคะงานที่บ้านเยอะ นี่ค่ะหอยก็จะ อ้าแล้วนะคะเราจะให้หอยในคะนะคะเปลือกเขาออกเนอะ ออกนะคะ ออกนะอ้าตัวนะคะออกมานะแล้วเวลาเราแกะกินนะกินง่ายมันก็อ้าแบบเนี้ย นี่ค่ะ อ้าแบบนี้นะจ๊ะ นี่ นี่เลยนะคะเป็นลักษณะตรงนี้เลยจ้ะ หอมหอม เนี่ยยังมีตัวยังไม่นั่นนะคะเราก็จะให้เขาอ้า นี่อ้าแล้วนะคะจะแกะง่ายจะแกะง่ายนะคะ ทำงานที่บ้านมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะคะได้ทำให้ดูแลบ้านด้วย ไม่ต้องออกไปข้างนอก เนี่ยซื้อพริกแกงมาถ้าเราไม่มีเวลาก็ซื้อพริกแกงมานะคะพริกแบบนี้อร่อยมากเลยนะคะ ทำเสร็จก็เอาแช่หรือมีกระปุกก็ใส่กระปุกเอาไว้นะคะ ประหยัดไปไม่เราไม่ต้องมามาตำ ที่อยากจะตำเองก็ได้นะคะที่บอกว่ามีข่าตะไคร้กระเทียมกะปินะคะ ใบมะกรูดและซอยไปนิดนึงตำเข้าไปนะคะให้ละเอียด จะใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้ว ใส่ผัก เอารอบๆนะคะให้น้ำเขาแห้งนะคะ น้ำแห้งให้เหลือความแห้งนะคะไม่ต้อง อันนี้นะคะเราก็จะใส่เลยนะคะ บางทีเนื้อหลุดมา ออกเลยนะคะมันก็จะอยู่ในตามนี้นะคะเนื้อเนื้อ ค่ะนี้เราใส่ผักได้เลยนะคะ ใส่ผักเลยจ้ะ ทั่วไปนะคะ เราปิดแก๊สก่อนนะคะเพื่อที่จะ คั่วนี่ค่ะ ให้เขาเข้าถึงตัวนะคะ เราต้องอย่าลืมใส่น้ำพริกเผานะคะมีพริกแกงก็ต้องมีน้ำพริกน้ำพริกเผานะคะให้ออกหวานหน่อยนะคะน้ำพริกเผานะคะเพราะเราจะมาใส่ในหอยนะคะให้มีความหวานเกิดขึ้นนะคะในในหอยที่เราผัดนี่นะคะ อย่างนี้นะคะที่เราผัดอยู่นะคะ นี่เราจะตักใส่จานเลยนะจ๊ะ ค่ะตักใส่จานแล้วค่ะ ออกมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะใส่จาน นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวขอเช็ดหน่อยนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหอยลายรสแซ่บๆนะคะชวนกินนะคะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้อีกนะคะเช่นเดิมนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษานะคะ พระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ